นิยายเรื่อง หากว่าเธอมีเขาแล้ว ประพันธ์โดย มงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดย ภิรมย์รตี หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆนะคะ และท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบอีบุ๊คหรือหนังสือเสียงไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ mebmarket.com หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะบทที่ 28 เขาไม่มาแล้ว นายเข้ามาที่เราเห็นไอ้เพื่อนยากยกแก้วตั้งแต่หัวค่ำก็อดเข้าไปแซวไม่ได้ ว่าไงมึงไม่เฝ้าเมียยังไงวะ เฝ้ากับผีโดนไล่ออกมาเนี่ย ยิ่งได้ยินเสียงมันแล้วก็หงุดหงิด คนยิ่งง้อเมียไม่สำเร็จอยู่ ง้ออีท่าไหนวะ โดนไล่ออกมา นายนั่งลงแล้วก็ซักไซ้เพื่อนรักที่ได้เมียไปครอบครองแบบรวดเร็วทันใจด้วยแผนอันแยบยลของตัวเอง ไม่ได้สักท่า พูดแล้วก็หงุดหงิด อยากจะลากขึ้นเตียงง้อแบบเพื่อนบ้างเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่มีโอกาสอะไรสักนิดนี่สิ ว่าไรน้ำยาว่ะ ปากดีนะสิมึงเนี่ย ขอให้เมียใจอ่อนไวๆแล้วกัน กูว่าจะหาสักพัก รอให้อะไรเข้าที่ก่อน กูก็จะไปจัดบ้าน รอต้อนรับเมียกับลูกด้วย สักพักของมึงนี่กี่วัน 3 วันนารีก็เป็นอืดละมั้ง ระวังไว้เถอะ นายเตือนเพื่อนด้วยความหวังดี ไม่เกิน3หรอก กูอยากรู้ว่าเขาคิดถึงกูบ้างหรือเปล่า ไม่ตามติดทุกฝีก้าว ไม่ใจอ่อน เว้นระยะห่าง หาทางไปง้อเมียวิธีอื่นน่าจะดีกว่า ตอนนี้ยังมืดแปดด้าน กลับไปปรึกษาแม่ก่อนก็ดีเหมือนกัน กูหวังว่าเขาจะรอมึง ก็ให้คนตามติดไว้แล้ว ไม่ต้องห่วง กูไม่โง่แบบครั้งก่อนแล้วละมึง ให้มันจริง เขาไม่ต่อความยาวสาวความยืดกับเพื่อน เมื่อกระดกเหล้าจนพอใจแล้ว ก็หยิบกุญแจรถตรงกลับบ้านทันที เหมือนดาวนอนอย่างหวาดระแวง เธอกลัวว่าเขาจะมานอนที่หน้าบ้าน แม้ในความจริงจะเป็นไปไม่ได้ก็ตาม เพราะพีรภาคไม่ทำให้ตัวเองลำบากขนาดนั้นหรอก แต่ทว่าเธอก็ยังคงหลับๆตื่นๆ จนเมื่อถึงตอนเช้า เธอรีบออกมาดู ก็พบว่าไม่พบแม้แต่เงาของเขา ในใจก็รู้สึกหวงไหวชอบกล แต่มันเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วนะ เธอได้แต่บอกกับตัวเอง แล้วก็เข้าครัวไปทำข้าวต้มไว้รอลูกสาวตัวน้อย หลังจากทำอาหารเช้าเสร็จ ลูกสาวก็ตื่นทันที แล้วก็ร้องหาเขา แม่คะ พ่อขาอยู่ไหน พ่อขาไม่อยู่ค่ะลูก ไว้พ่อขาว่าง จะมาหานับดาวเองนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่ขาไปก่อน เธอต้องแก้ตัวกับลูกว่าเขายุ่ง ทั้งที่ตัวเองก็เจ็บปวดใจเช่นกัน แค่ไม่กี่วัน ไม่คิดว่านับดาวจะรู้สึกขาดเขาไม่ได้เสียแล้ว แบบนี้เธอจะทำอย่างไรดี เธอพาเด็กน้อยไปล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็อาบน้ำได้เลย จะได้มาทานข้าวเช้า ส่วนเธอก็จะได้เคลียร์งานของตัวเองด้วย ทั้งตัดสต็อก แล้วก็ตรวจบัญชี เมื่อจัดการเรื่องลูกเสร็จ เธอก็เอาแต่ทำงาน จนหันมาดูอีกที ก็รู้สึกว่าลูกไม่ร่าเริง คอยมองแต่หน้าประตู แล้วก็วิ่งขึ้นมาโซฟา ไม่เล่นกับซีนี่เหมือนแต่ก่อน เป็นไงคะลูกรัก คิดถึงพ่อขา พ่อขาไม่มาหานับดาว เด็กน้อยพูดเสียงเครือ เหมือนจะร้องไห้ ทำเอาคนเป็นแม่ร้อนใจ จนต้องวางงานแล้วหันมาสนใจลูกสาว ไว้ทำงานอีกที ตอนลูกหลับก็แล้วกัน เล่นกับแม่ขาก่อนก็ได้นี่คะ ถ้าพ่อขาว่าง พ่อก็จะมาหาหนูเองนะคะ เขาคงงานยุ่ง เธอก็ไม่คิดว่าที่ไล่เขาไปเมื่อวาน จะหายไปเลยไม่ติดต่อมา กระทั่งโทรก็ไม่มี มันอาจจะดีกับเธอ แต่กับลูกสาวนั้น นับดาวยังเด็กเกินจะรับรู้ การมีพ่ออยู่ด้วย เด็กน้อยย่อมอบอุ่นมากกว่า แต่เธอจะทำยังไงดีล่ะ พ่อขาไม่รักนับดาวแล้วเหรอคะ พ่อขาบอกว่าจะอยู่กับนับดาว เด็กน้อยร้องไห้เสียงเครือ จนเธอต้องดึงลูกสาวมากอดเอาไว้ ใครจะไม่รักหนูคะลูก แม่ก็รักหนูอยู่นี่ไง พ่อเขาทำงาน เขารักหนู แต่เขาติดธุระเหมือน daddy ของหนูไงคะ เวลา daddy ทำงาน ก็ไม่ว่างเล่นกับนับดาวเหมือนกันใช่ไหมคะ เธอพยายามใช้เหตุผลคุยกับลูก และเล่นกับนับดาว จนเด็กน้อยเลิกถามถึงเขา การเลี้ยงลูกคนเดียว ใครว่าง่ายมันไม่จริงเลย เธอเลี้ยงลูกมาโดยมีพี่เลี้ยงคอยช่วย ระหว่างอยู่กับคริสติโน่ ตอนนี้ต้องมาเลี้ยงเอง เธอต้องพยายามเข้าใจลูกให้มากขึ้น วันนี้ทั้งวันเธอให้เวลากับลูกจนหมด แล้วก็คอยมองหน้าบ้านว่าเขาจะมาไหม แต่จนมืดแล้วเขาก็ยังไม่มา เธอจึงพาลูกทานข้าวแล้วก็นอน พรุ่งนี้พ่อขาจะมาไหมคะ นับดาวถามเสียงเศร้า แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าแม่คิดว่าหนูโทรหาพ่อขาดีไหมคะ เธอไม่รู้ว่าเขาจะมาไหม จากที่เธอคุยกับเขาเมื่อวาน การหายไปของเขาก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนดี และเธอก็ควรจะยอมรับมัน แต่เขาควรบอกลูกสักนิด เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วกดโทรหาเขา ไม่นานเขาก็รับสาย ฮัลโหล มีอะไรหรือเปล่าคุณ เขาทำทีเป็นเสียงเข้ม แม้ในใจจะขับรถไปจอดหน้าบ้านเราก็ตาม พ่อคะ เมื่อไหร่จะมาหานับดาวคะ นับดาวคิดถึง เสียงหวานของลูกสาวทำเอาเขาใจอ่อนยวบ พอดีพ่อขายุ่งค่ะ วันนี้พ่อขากลับมาทำธุระที่บ้านเกิดนิดหน่อย เลยไม่ได้ไปหาลูกนะคะ เมื่อไหร่พ่อขาจะมาเล่นกับนับดาวคะ พ่อก็ไม่แน่ใจ ที่จริงไปตอนนี้ก็ได้ แต่เขารู้ว่าเธอฟังอยู่ จึงอยากยึกยักบ้างก็เท่านั้นเอง เขาไม่อยากมาก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ มีแม่คนเดียวก็พอ เธอหมั่นไส้เขานัก อยากมาหาลูกก็มา พอไม่ต้องการก็ทิ้ง ทำร้ายจิตใจลูกของเธอได้ยังไง นับดาว หนูอยากมานอนกับพ่อที่บ้านขาไหมคะ เขาทำทีถาม แม้ว่าจะได้ยินเสียงประชดประชันจากเมียรักก็ตาม อยากค่ะ อยากนอนกับแม่ค่ะและพ่อขาทั้งสองคนเลย เสียงเครือของลูกสาวทำเอาเธอใจสั่นวาบ จะนอนด้วยกันได้อย่างไร ในเมื่อเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว งั้นหนูก็ต้องขออนุญาตแม่ขานะคะ แม่คะ แม่ว่าดึกแล้ว เรานอนกันดีกว่านะคะลูก เขาไม่มา มีแม่ที่กล่อมหนูได้นี่นา ไม่เห็นต้องง้อเลย เธอหยิบโทรศัพท์ออกจากลูก คิดจะตัดสายซะ คอยดูนะ ถ้ามาอีกเธอจะไม่ให้เข้าบ้าน คุณนายคะพ่อขา นับดาวจำต้องเลิกคุยกับพ่อขา เมื่อแม่บอกให้เธอนอน เธอก็ต้องนอน ปกติเธอเป็นเด็กที่ไม่ดื้ออยู่แล้ว เมื่อมารดาบอกให้ทำอะไร ก็ต้องทำ เสียงโทรศัพท์ตัดไป คนเป็นพ่ออย่างเขาก็อยากจะขับรถไปหาแม่และลูกใจจะขาด วันนี้ทั้งวัน เขาสั่งเฟอร์นิเจอร์มาแต่งบ้าน ทั้งทำห้องให้ลูกสาว แล้วก็ห้องนอนกับเมีย ทั้งให้มารดาเลี้ยงแม่บ้าน เพื่อรอเลี้ยงลูกรักของเธอ กว่าจะเสร็จงานก็เย็นมืดพอดี เขาจะพาเธอและลูกมาอยู่ที่บ้าน แล้วให้พ่อกับแม่ช่วยเลี้ยง เขาจะได้มีเวลาทำน้องเอื้อมดาวกับน้องอาทิตย์อีก2คน ให้มาเป็นเพื่อนเล่นกับนับดาว แค่คิด เขาก็รู้สึกจักจี้แล้ว คราวนี้ต่อให้เธออ้อนวอนให้เขาหยุด เขาก็ไม่หยุด จะทำทุกวันเช้าเย็น ให้ติดภายใน1 เดือนเลยทีเดียว วันถัดมาไม่ใช่แค่นับดาวแล้วที่นั่งรออยู่หน้าบ้าน เหมือนดาวเองก็รอว่าเขาจะมาไหม เธอสงสารลูกมาก อยากให้ลูกกลับมาร่าเริงเหมือนอย่างเก่า และรู้ตัวเองว่าตัวเองคิดผิด ที่ตัดเยื่อใยไปในวันนั้น เขาใจร้ายยังไง ก็ยังใจร้ายไม่เปลี่ยน นึกจะมาหาก็มา นึกจะทิ้งบทจะไปดื้อๆจนเธอและลูกก็ไม่ทันได้ตั้งตัว แต่ว่าเธอก็ทำใจไว้แล้วว่า อย่างไรวันนี้ก็ต้องมาถึง คนอย่างพีรภาค อดทนกับใครได้ไม่นานนักหรอก สองแม่ลูกนั่งกินข้าวกันอย่างหงอยเหงา แล้วก็นั่งเล่นกันสองคน จนเมื่อถึงเวลานอนก็เข้านอนแต่หัวค่ำ จะได้ไม่คิดถึงเขาขึ้นมาอีก แต่เมื่อตกดึก เธอได้ยินเสียงก๊อกแก๊กอยู่หน้าประตูบ้าน ใจก็เริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาคลามคลัน จนต้องเรียกสีนินว่าทำอะไรหรือเปล่า แต่เมื่อเสียงยังไม่เงียบไป เธอจึงออกไปดู พบว่ามีคนกำลังจะงัดประตูบ้านของเธอ แต่ว่าเจ้าสีนินกลับกระดิกหาง จนเธอต้องเรียกออกไป ใครน่ะ คุณ ผมเอง เสียงของเขาดังขึ้น ทำให้เธอโล่งใจได้ไปเปลาะหนึ่ง ทางที่ตอนแรกกลัวแทบแย่ แต่สีนินมันพูดไม่ได้นี่นาว่าใคร จะโทษมันก็ไม่ได้ ดึกแล้ว มาทำไมเอาป่านนี้ เมื่อเปิดประตูก็ว่าจะต่อว่าเขา แต่ทว่าเขากลับโผล่เข้ามากอดเธอเอาไว้แน่น จนเธอเองก็ตั้งตัวไม่ทัน ผมคิดถึงคุณกับลูก